สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูเมย์นะคะ วันนี้ครูเมย์จะมาสอนวิชาภาษาไทยค่ะ วิชาภาษาไทยชั้นป.2 ค่ะ หนังสือภาษาพาที วันนี้เราจะมาเรียนบทที่ 2 นะคะ เรื่องใจหายค่ะ ทำไมถึงชื่อเรื่องใจหาย เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านเนื้อเรื่องกันนะคะ แต่ก่อนอื่น เรามารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนค่ะ เด็กๆออกเสียงอ่านตามเลยนะคะ คำนำเรื่องนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง คำแรกค่ะ เกา แฉะ บ่อ หัว ข่าว แอ่ง ท้อง โอบ กอด ตัด ขัง เสียม หน้าต่อไปเลยค่ะ ไหล่ เต็ม ตะโกน ประชุม ถล่ม ปางช้าง ขบวน ไถ เอา แวะ แก้ เพีย ห่าง นาน มาก ดิ้น คิด ถีบ คุย ซุย ลูก แรง เคย เลย ฝั่ง เลือก คัน เด็กๆออกเสียงตามทันไหมคะ หน้าต่อไปเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ พัก เก่ง เกิด เชิญ ร่วน รวม เกรง ครับ พลิก อยาก หนึ่ง หลวง อาสา วิธี น้ำป่า มะรืน ทำงาน ว่าจ้าง ใจหาย เสียหาย หน้าเสีย ไหลบ่า ข้างล่าง กำนัน ลงมือ ตกลง จำนวน ทางการ ต้องการ พยักหน้า บริเวณ ปลอดภัย ออกเสียงตามทันไหมคะ หน้าต่อไปเลย ต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนค่ะ เข้าสู่บทเรียนเรื่องใจหาย เด็กๆก็จะรู้แล้วนะคะว่าทำไมถึงชื่อเรื่องว่าใจหาย อ่านตามเลยนะคะ อ่านไปพร้อมๆกันก็ได้นะคะ ใจหาย เช้าวันนี้ ลุงกำนันเชิญเจ้าของช้าง ทั้งหมดมาประชุมกันที่ลานวัด ภูผา น้ำใส และเด็กๆอีกหลายคนตามพ่อไปด้วย ลุงกำนันบอกว่าฝนตกหนักทำให้ดินบนภูเขาถล่ม ต้นไม้ล้มเป็นจำนวนมาก ทางการเกรงว่าถ้าฝนตกหนักซ้ำอีก เกิดน้ำป่าไหลบ่า ต้นไม้จะไหลตามน้ำลงมาด้วย ทำให้หมู่บ้านข้างล่างเสียหาย จึงต้องการว่าจ้างช้างไปลากต้นไม้ที่ล้มมารวมกันไว้ในที่ปลอดภัย ใครจะไปทำงานนี้ให้มาลงชื่อไว้ หลังจากลงชื่อแล้ว ควานโพ พ่อของภูผา และควานมิ่ง พ่อของน้ำใส ยืนคุยกันอยู่ครู่หนึ่ง จึงเดินกลับมาหาเด็กทั้งสอง พ่อเอามือโอบไหล่ภูผา แล้วพูดว่า พ่อต้องไปทำงานไกล ไปนานมาก ไม่มีใครฝึกลูกช้าง พ่อเลยจะพา ใบโบก ใบบัว ไปปางช้างหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนฝึกลูกช้างของจังหวัด ใบโบกใบบัวจะได้เก่งมากขึ้น ภูผาจะว่ายังไงล่ะ ภูผาใจหาย หน้าเสีย ทั้งลูกคนลูกช้างไม่เคยอยู่ห่างกันเลย น้ำใสยื่นมือมาจับแขนภูผา มองหน้าให้กำลังใจ พ่อพูดต่ออีกว่า ปางช้างหลวงอยู่ไม่ไกล นั่งรถไป 2-3 ชั่วโมงก็ถึงแล้ว ถ้าภูผาอยากไปหาเพื่อนเมื่อไหร่ พ่อก็จะพาไป ภูผารู้สึกดีขึ้น แล้วพ่อจะพาใบโบกใบบัวไปเมื่อไหร่ครับ ภูผาถาม วันมะรืนนี้ไปพร้อมกับขบวนของพ่อ เดินลัดป่าไปแวะส่งใบโบกใบบัวที่โรงเรียนฝึกลูกช้างก่อน แล้วพ่อจึงจะไปทำงาน พ่อตอบ ภูผาและน้ำใสมองหน้ากัน ทำตาโต แล้วพูดออกมาพร้อมๆกัน ขอไปด้วยครับ ขอไปด้วยค่ะ พ่อของเด็กทั้งสองมองหน้ากันบ้างก่อนจะพยักหน้าตกลง เด็กๆอยู่บริเวณนั้น เมื่อรู้ข่าวว่าใบโบกใบบัว จะต้องไปอยู่ปางช้างหลวง ต่างใจหาย อยากจะเล่นกับเพื่อนช้างก่อนจากกัน จึงตกลงพาลูกช้างไปเล่นฟุตบอล ที่ริมตลิ่งเหมือนเคย เพื่อนเด็กเพื่อนช้าง เตะฟุตบอลเล่นกันอย่างสนุกสนานยิ่งกว่าทุกครั้ง เด็กๆเล่นกันจนหมดแรงขอนั่งพัก จู่ๆน้ำใส ก็ตีขาตัวเองดังเพีย ตะโกนเสียงดัง คิดออกแล้ว เรามาทำบ่อทรายให้เพื่อนเราเล่นดีกว่า แล้วน้ำใสก็อธิบายการทำให้เพื่อนๆฟัง บางคนรับอาสากลับไปเอาเสียมและถังน้ำที่บ้าน น้ำในแม่น้ำไม่เต็มฝั่ง พื้นทรายมีน้ำขังเป็นแอ่งๆ เด็กๆเลือกแอ่งที่ใหญ่ที่สุด ใช้เสียมขุดพื้นทรายในแอ่งให้ร่วนซุย จนแอ่งน้ำกลายเป็นบ่อทรายแฉะๆ ใบโบกใบบัว โบกหู แกว่งหาง วิ่งลงบ่อทราย ใบบัวนอนตะแคง ดิ้นพลิกตัวไปมา ใบโบกใช้ท้องไถ ขาถีบทรายขึ้นขึ้นลงลง ให้ทรายเกา ช่วยแก้คัน เด็กๆช่วยกันตักน้ำสาดลูกช้าง เสียงลูกช้างร้องเอิ๊กเอิ๊กแอ๊กแอ๊กอย่างสนุกสนานและมีความสุข ภูผาและเพื่อนๆเข้ามากอดลูกช้าง ภูผาลูบหัวเพื่อนช้างเบาๆ เพื่อนรัก เพื่อนเล่น เราจะได้เล่นกันอย่างนี้อีกไหม คิดแล้วใจหาย จบแล้วนะคะ เรื่องใจหาย เด็กๆเข้าใจความหมายของบทที่2หรือยังคะ ว่าใจหาย สืบเนื่องมาจากอะไร เด็กๆอ่านจบแล้วบทที่2เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดนะคะ หนังสือทักษะภาษาค่ะ หน้าที่10ถึงหน้าที่13ค่ะ เด็กๆลงมือทำได้เลยนะคะ ครูเมย์มีเฉลยไว้ให้แล้วค่ะ เราไปดูเฉลยกันเลยเก่งมากค่ะเด็กๆ แล้วกลับมาพบกับครูเมย์ใหม่นะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วงนี้มีโรคระบาดโควิด -19 อย่าลืมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้านนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ